ธรรมะของคนสู้ชีวิต พลังใจที่จะยืนหยัดแม้เจออุปสรรค สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาสนทนาธรรมกันในหัวข้อที่สำคัญยิ่งในชีวิตของเรา นั่นคือ ธรรมะของคนสู้ชีวิต พลังใจที่จะยืนหยัดแม้เจออุปสรรค ในโลกแห่งความเป็นจริง ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มีทั้งช่วงเวลาแห่งความสุขและความทุกข์ มีทั้งวันที่สดใสเหมือนแสงตะวัน และวันที่มืดมิดราวกับพายุถาโถมเข้ามา เราทุกคนต่างก็เผชิญกับอุปสรรค ปัญหาและความท้าทายในรูปแบบที่แตกต่างกันไป บางครั้งก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ผ่านไปได้ไม่ยากเย็น แต่บางครั้งก็เป็นเรื่องใหญ่หลวงที่บั่นทอนกำลังใจ ทำให้รู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง และอยากยอมแพ้ ในยามที่เราอ่อนล้าหมดกำลังใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หล่อเลี้ยงจิตใจเราให้ก้าวต่อไปได้ ก็คือพลังใจ และพลังใจนี้เองที่ธรรมะอันประเสริฐได้มอบให้เราอย่างไม่จำกัด หลักธรรมพื้นฐานที่จะช่วยเสริมสร้างพลังใจให้เรายืนหยัดได้แม้เจออุปสรรคนั้น มีอยู่หลายประการ แต่หลักธรรมที่โดดเด่นและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างเห็นผล ได้แก่ ขันติและวิริยะ ความหมายและที่มาของขันติและวิริยะ ขันติเป็นคำในภาษาบาลี หมายถึง ความอดทน ความทนทาน ความอดกลั้น หมายถึงการไม่หวั่นไหว ไม่กระสับกระส่าย ไม่โกรธ ไม่เบื่อหน่าย เมื่อต้องประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจ หรือเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก อันตรายหรือความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า ขันติคือความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่านิพพานคือความอดทน แสดงให้เห็นว่าขันตินั้นมีความสำคัญถึงขั้นเป็นหนทางสู่การดับทุกข์ ที่มาของขันตินั้นมาจากความเข้าใจในไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่มีตัวตน เมื่อเราเข้าใจว่าสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้ เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความสุข ความทุกข์ ชื่อเสียง เงินทอง หรือแม้แต่ตัวเราเอง ล้วนมีสภาพไม่คงที่ เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การเข้าใจเช่นนี้จะช่วยลดความยึดมั่นถือมั่น ทำให้เราไม่ทุกข์ร้อนจนเกินไปเมื่อสิ่งไม่น่าพอใจเกิดขึ้น และเมื่อเราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีที่มาที่ไป ก็จะทำให้เราไม่โทษสิ่งภายนอก หรือโทษผู้อื่นจนเกินไปนัก ส่วนวิริยะเป็นคำในภาษาบาลีเช่นกัน หมายถึง ความเพียร ความพยายาม ความกล้าหาญ เป็นการตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ จนกว่าจะสำเร็จตามเป้าหมาย วิริยะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง สังวรประทาน เพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สอง ปหานประทาน เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป สาม ภาวนาประทาน เพียรเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สี่ อนุรักขณาประทาน เพียรประคับประคองกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งมั่นเจริญยิ่งขึ้น ที่มาของวิริยะก็มาจากการเห็นคุณค่าของความเพียรและความเข้าใจว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาโดยง่าย ต้องอาศัยการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค การประยุกต์ใช้ขันติและวิริยะในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำหลักธรรมทั้งสองนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง ขันตินั้นไม่ใช่การยอมจำนนต่อโชคชะตา หรือการอดทนอยู่นิ่งๆโดยไม่ทำอะไร แต่คือการมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ไม่พอใจ เรามักจะมีความรู้สึกโกรธ หงุดหงิด รำคาญ หรือท้อแท้ ขันติจะช่วยให้เราสังเกตอารมณ์เหล่านั้น โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เราจะหายใจเข้าลึกๆ พิจารณาว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันจะอยู่ตลอดไปหรือไม่ มันจะส่งผลกระทบต่อเราอย่างไรบ้าง ตัวอย่างการใช้ขันติ เมื่อถูกเจ้านายตำหนิ แทนที่จะโกรธหรือไม่พอใจทันที ให้เราตั้งสติ พิจารณาว่าคำตำหนินั้นมีเหตุผลหรือไม่ เรามีส่วนผิดพลาดตรงไหน หากมีก็ยอมรับและนำไปปรับปรุง หากไม่จริงก็รับฟังด้วยความเข้าใจว่าอาจมีเหตุผลอื่น หรือมุมมองที่แตกต่างกัน โดยไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ เมื่อต้องเผชิญความผิดหวัง เช่น การสอบไม่ผ่าน การลงทุนที่ขาดทุน การไม่ได้รับความรักตามที่คาดหวัง ให้ยอมรับความผิดหวังนั้นว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และพยายามทำความเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อย่าจมปลักอยู่กับความทุกข์นานเกินไป แต่ให้ใช้มันเป็นบทเรียน เมื่อต้องอดทนกับความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยทางกายนั้นทำให้เราไม่สบายตัว แต่การที่เราสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดนั้นได้ โดยไม่ฟุ้งซ่าน ไม่สิ้นหวัง ก็ถือเป็นขันติอย่างหนึ่ง การมีขันติจะช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้น และไม่เพิ่มความทุกข์ทางใจให้กับความทุกข์ทางกาย วิริยะคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้ในยามที่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือเผชิญกับอุปสรรค การมีวิริยะหมายถึง ไม่ท้อถอยเมื่อเจอกับความยากลำบาก แต่จะหาหนทางแก้ไข พัฒนาตนเอง และพยายามต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ตัวอย่างการใช้วิริยะ ในการทำงาน เมื่อพบปัญหาในการทำงาน แทนที่จะเลิกล้มความตั้งใจ ให้พิจารณาหาทางแก้ไข วางแผนใหม่ ปรึกษาผู้รู้ หรือพยายามเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง ในการพัฒนาตนเอง เช่น การเรียนรู้ภาษาใหม่ การออกกำลังกาย การฝึกสมาธิ หากวันไหนรู้สึกขี้เกียจหรือทำได้ไม่เต็มที่ อย่าโทษตัวเอง แต่ให้ถือว่าวันนี้เป็นเพียงวันหนึ่ง แล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นใหม่ด้วยความตั้งใจเดิม ในการสร้างความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยความพยายามในการเข้าใจ ยอมรับ และปรับตัวเข้าหากัน เมื่อมีปัญหากันก็ต้องใช้ความเพียรในการพูดคุย แก้ไข และประคับประคองความสัมพันธ์นั้นไว้ การเชื่อมโยงระหว่างขันติและวิริยะ ขันติและวิริยะเปรียบเสมือนสองปีกของนกที่ต้องทำงานร่วมกันจึงจะสามารถบินไปได้ไกล ขันติเป็นพลังแห่งความมั่นคง ช่วยให้เราไม่หวั่นไหวต่อแรงลมที่พัดมา ส่วนวิริยะเป็นพลังแห่งการขับเคลื่อน ช่วยให้เรากางปีกบินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง หากมีแต่ขันติโดยไม่มีวิริยะ เราอาจจะเพียงแค่ทนอยู่ไปวันๆ ไม่ได้ก้าวหน้าอะไร แต่หากมีแต่ความเพียรโดยไม่มีขันติ เราอาจจะเหนื่อยล้า ท้อแท้ หมดกำลังใจไปเสียก่อน ดังนั้นการมีทั้งขันติและวิริยะจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรค เราจะอดทนต่อความยากลำบากนั้นได้ ขันติ และเราจะไม่ย่อท้อในการหาทางแก้ไขและพยายามต่อไป วิริยะ ตัวอย่างจริง เรื่องเล่าหรือกรณีศึกษาที่เข้าใจง่าย ลองนึกถึงนักกีฬาที่ต้องฝึกฝนอย่างหนัก มีวินัยและอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บปวดทางร่างกาย เพื่อให้ร่างกายพร้อมและจิตใจแข็งแกร่งก่อนการแข่งขัน นักกีฬาทุกคนต้องเคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้ ไม่อยากฝึก ไม่อยากไปต่อ แต่ด้วยขันติที่ทำให้พวกเขายอมรับความเหน็ดเหนื่อย และวิริยะที่ผลักดันให้พวกเขาลุกขึ้นมาฝึกซ้อมทุกวัน จนในที่สุดก็สามารถยืนหยัดบนเวทีแห่งชัยชนะได้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือเกษตรกรที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของธรรมชาติ ฝนแล้ง น้ำท่วม โรคระบาดศัตรูพืช พวกเขาต้องใช้ขันติในการอดทนต่อความเหนื่อยยากตรากตรำ และวิริยะในการพยายามปรับปรุงวิธีการปลูก การหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้ผลผลิตดีขึ้น แม้เจออุปสรรคหลายครั้งก็ไม่เคยยอมแพ้ ยังคงลงมือทำด้วยความหวัง หรือแม้แต่นักธุรกิจที่ต้องเจอภาวะเศรษฐกิจผันผวน การแข่งขันที่สูงลิบ พวกเขาต้องใช้ขันติในรับมือกับความกดดัน ความเสี่ยง และวิริยะในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ พัฒนาสินค้าและบริการ เพื่อให้ธุรกิจของตนเองอยู่รอดและเติบโต ไม่ว่าเราจะเป็นใครทำอาชีพอะไร เราทุกคนล้วนเคยเป็นคนสู้ชีวิตมาแล้วทั้งสิ้น บางครั้งเราอาจไม่ทันได้สังเกต หรือไม่ทันได้ตระหนักว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น ก็คือการนำหลักธรรมอย่างขันติและวิริยะมาใช้ในชีวิตแล้ว ข้อคิดและการปฏิบัติ แนวทางในการนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เราสามารถนำหลักธรรมแห่งขันติและวิริยะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นรูปธรรม มีแนวทางดังนี้ครับ หนึ่ง ฝึกการเจริญสติ การมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ เป็นพื้นฐานสำคัญของการมีขันติ เมื่อเรารู้สึกโกรธ หงุดหงิด หรือท้อแท้ ให้หยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ สังเกตอารมณ์นั้น โดยไม่ตัดสิน ไม่ตำหนิตัวเอง การฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีสติปัญญาในการจัดการกับอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น สอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและทำทีละขั้น การมีเป้าหมายจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการเพียรพยายาม เมื่อเป้าหมายใหญ่เกินไป ให้แบ่งย่อยออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่สามารถจัดการได้ การเห็นความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละขั้น จะช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้เรามีวิริยะในการก้าวต่อไป สาม มองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ก็มักจะมีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ หรือข้อดีที่เรามองข้ามไปได้เสมอ การฝึกมองหาข้อดีจะช่วยให้เรามีทัศนคติเชิงบวก และไม่หมดกำลังใจไปเสียก่อน สี่ เรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การที่เรากล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด และเรียนรู้จากมัน คือการแสดงออกถึงขันติและความเพียรในระดับหนึ่ง ห้า สร้างแรงบันดาลใจและหาผู้สนับสนุน การมีแรงบันดาลใจจากบุคคลรอบข้าง จากเรื่องราวความสำเร็จของผู้อื่น หรือจากการอ่านหนังสือธรรมะดีๆ จะช่วยเติมพลังใจให้เราได้ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ หรือปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า หก อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจ ร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่ผ่องใส เป็นพื้นฐานสำคัญของการมีพลังใจที่จะสู้ชีวิต การพักผ่อนให้เพียงพอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลังใจเช่นกัน เจ็ด ฝึกความเห็นอกเห็นใจตนเอง self compassion เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบาก บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกผิดหวังในตัวเอง การมีความเห็นอกเห็นใจตนเอง หมายถึงการที่เราปฏิบัติต่อตนเอง เหมือนที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทที่กำลังเดือดร้อน คือการปลอบโยน การให้กำลังใจ และการยอมรับในความบกพร่องของตนเอง แปด หมั่นระลึกถึงเป้าหมายสูงสุด ในทางธรรม เป้าหมายสูงสุดของการดำรงชีวิต คือการเข้าถึงพระนิพพาน การระลึกถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นี้ จะช่วยให้เรามองเห็นความสำคัญของการดำเนินชีวิตอย่างมีธรรมะ และมีกำลังใจที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้ ชีวิตนั้นไม่ใช่การวิ่งมาราธอนที่ต้องเร่งรีบเสมอไป แต่เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความอดทน ความเพียร และความไม่ประมาท ในทุกย่างก้าวที่เราเดินไป ขอให้เราทุกคนจงระลึกไว้เสมอว่า เรามีพลังอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ในตัวเรา นั่นคือพลังใจที่สามารถทำให้เรายืนหยัดได้ แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ หลักธรรมแห่งขันติและวิริยะนั้นมิใช่สิ่งที่ต้องเรียนรู้จากตำราเพียงอย่างเดียว แต่คือสิ่งที่ต้องนำไปปฏิบัติ ฝึกฝน และบ่มเพาะในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ขอให้ธรรมะนี้จงเป็นแสงสว่างนำทาง เป็นกำลังใจ เป็นพลังใจ ให้ทุกท่านสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรค และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีสติปัญญาต่อไปตลอดไป ขอเจริญในธรรมครับ